หนูก็บอกพ่อไปแล้วไงว่าหนูไม่อยากกินน่ะ พ่อรีบกลับไปได้แล้วไป
ลูกลองชิมดูก่อนสิ พ่อทำเองกับมือเลยนะ
ทำไมพ่อถึงได้น่ารำคาญขนาดเนี้ย ถ้าหนูอยากกินอ่ะหนูซื้อกินเองได้ นี่มันบริษัทถ้าคนอื่นเขาไม่เห็นเข้าอ่ะจะทำยังไง อีกอย่าง นี่ก็ถึงเวลาที่หนูจะต้องเข้างานแล้วจะเอาเวลาที่ไหนไปนั่งกิน พ่อนี่น่ารำคาญจริงๆเลยอ่ะกลับไปได้แล้วไปกลับไปได้แล้วกลับไปเลย
เฮ้ยเดี๋ยว ผมมีความคิดที่ดีกว่านั้นพี่ รอผมตรงนี้แป๊บ <laughs>
นี่แกคิดจะทำอะไรอ่ะไอ้ปัญญาอ่อน อยากกินขนมเหรอ อ่ะ มองทำไมอ่ะทำไมไม่กินอ่ะ
ผม ผมจะเอาไว้ให้พ่อเขา
ทำไมถึงต้องไปให้พ่อ
คือ พ่อพ่อเลี้ยงผมมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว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 เวลามีอะไร อร่อยอร่อย พ่อพ่อก็จะเอามาให้ผมกินด้วยครับ
แล้วพ่อแกอยู่ไหนอ่ะ
พ่อ พ่อผม อยู่บนนู้นแล้วครับ
ฮัลโหลพ่อ เกี๊ยวที่พ่อห่อมาให้หนูอ่ะ เดี๋ยวเย็นนี้หนูกลับไปกินข้าว เดี๋ยวเย็นนี้หนูกลับไปกินด้วยนะ
คุณคะ คุณยังโชคดีนะ ที่มีพ่อให้กลับไปหา คุณรีบไปหาท่านเถอะค่ะ ไปอยู่ดูแลท่าน หาเวลาอยู่กับท่านให้มากๆ เรายิ่งโตขึ้นเท่าไหร่ พ่อแม่ของเราก็ยิ่งแก่ลงเท่านั้น เราอย่าละเลยพ่อแม่ที่เลี้ยงเรามาจนโตขนาดนี้นะ รีบไปหาท่านเถอะค่ะ
พ่อ หนูขอโทษ กินเกี๊ยวกันดีกว่าเนาะ